ใครมีปากกาเซเลเซนบ้าง
ไม่มีอ่ะไม่ได้พกมา กระเป๋าอ่ะ
งานดีแล้วเนี่ย มาขอจะได้เอาให้ ใครละวะพี่ลี่พี่ลี่ แม่คนแม่ อะไรอ่ะ ของพี่ลี่ว่ะ โอเค
โอเคครับขอบมากครับ อยู่ด้านเดียวกันนะครับอยู่ด้านเดียวกันนะครับ อยู่ด้านเดียวกันนะครับ
จับกันดีๆนะ
ขออนุญาตนะคะ ลงยังไงอ่ะน้องคนนี้ ขออนุญาตนะคะ
จับกันดีๆนะครับ ให้ใครที่แอบ
พี่ตั้มขอถ่ายรูปพี่ตั้ม ขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวบอกน้าเดิมบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับน้าเดิมเบิกค่าถือป้ายไปโอ้ย เบิกป้ายถือป้ายน้าเดิม
ครับ
บ๊ายบายค่ะแก้ม
ขอบคุณครับ
บังใครไหมบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ระวังมัน
โอเคได้ จ้า
ระวัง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 
เจอกันกลับดีๆกลับดี
เสร็จรอบแล้วก่อนพี่ก็
โอเค
น้องใส่ข้อต่อ
ครับผม
ให้น้องเสร็จ เป็นกันครับเป็นแล้วค่ะ เดี๋ยวมากันเดี๋ยว บ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับ
บุยบุยบ๊ายบาย